ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะคะ ช่วงสงกรานต์เนาะก็มีโอกาสนะคะ มาเที่ยวทะเลสาบทุ่งกุลาค่ะ ที่เที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะสุดชิลเลยค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะโซนนี้เขาก็จะไว้ในการเซลฟี่นะคะ เวลาที่เรามาเนาะ เวลามานักท่องเที่ยวก็จะมาเซลฟี่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีศาลานั่งพักนะคะ เราสามารถเอาอาหารมานั่งกินตรงนี้ได้เนาะ แต่ก็โซนนี้เห็นเงียบๆนะคะ ส่วนมากเขาก็จะไปนั่งกินข้าวตรงบริเวณที่เป็นแพกันเนาะ ซึ่งมองจากมุมนี้นะคะ วิวที่เห็นนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนาะมาเล่นน้ำนะคะ ขับเจ็ตสกีนะคะ สนุกสนานได้ยินแต่เสียงกรี๊ด อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ทะเลสาบทุ่งกุลาเนาะที่จังหวัดสุรินทร์เป็นทะเลสาบน้ำจืดภาคอีสานค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นแพเนาะสังกะสีค่ะ เป็นแพเป็นสังกะสีบริเวณ ฝั่งโน้นเนาะก็จะมีบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งทานกันค่ะทุกคน นี่ก็เป็นวิวนะคะ ถ่ายไปรอบๆเนาะเก็บมาฝากทุกคนเนาะเผื่อท่านใดผ่านมาทางสุรินทร์เนาะเผื่อจะได้แวะทานข้าวตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าครอบครัวมีเด็กๆเนาะเหมาะสำหรับการมากินข้าวแล้วก็ นั่งให้เด็กๆเล่นน้ำนะคะทุกคน หรือว่าจะมาขี่เจ็ตสกีนะคะสปีดโบ๊ทแบบนี้ก็สนุกค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ น้ำสะอาดมากนะคะ พาเด็กๆมาเล่นน้ำคลายร้อนได้เลยค่ะ แล้วก็มีแพเนาะนั่งรับประทานอาหารค่ะ ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะคะ ที่แม่ตัวปอสตอรี่นะคะ เก็บมาฝากเนาะในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะคะ ช่องนี้ก็จะมีพากินพาเที่ยวนะคะ แล้วก็พาเชียร์ฟุตบอลเด็กซะส่วนใหญ่เนาะวันนี้ก็พามาเที่ยวที่ทะเลสาบทุ่งกุลาเนาะ ซึ่งทะเลสาบทุ่งกุลานะคะ ก็ อยู่ตำบลนะคะไพรขาอำเภอชุมพลบุรีเนาะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ลมเย็นมากๆเลยค่ะขอบอก ช่วงบรรยากาศแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่แพกันเลยค่ะทุกคนหลังจากที่เราชมนะคะ บรรยากาศโซนนี้เสร็จแล้วนะคะ
เออ
โอ้ย
คันนี้ยิ่งเหวี่ยงไก
แต่เขาก็ไม่ให้ไอ้ขึ้นแดง
หกเลย ได้ยินแต่เสียงกรี๊ด โอ้ยแต่เหวี่ยงเร็วนะ
เดี๋ยวดูมันจะทิ้งยังไง ดูอีลำนั้นมันจะทิ้งยัง
นี่ก็จะเป็นโซนที่นั่งกินข้าวแล้วก็เล่นน้ำเนาะ เขาก็จะทำเป็นที่เล่นน้ำให้เด็กๆด้วยเนาะ ตรงนี้จะไม่ลึกนะคะ สำหรับเด็กเล็กนะคะ แพนี้ว่างนะคะ ก็เลยพาทุกคนมาชมเนาะ ก็จะมีเปลนอนนะคะ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวนะคะ มีเก้าอี้ เอาไว้เวลาที่เรานั่งรับประทานเนาะ แล้วก็จะมีบันไดนะคะ ขึ้นไปชั้นที่2เนาะ เพื่อที่จะเล่นสไลเดอร์นะคะ ลงมาเล่นน้ำข้างล่างค่ะทุกคน มุมนี้ก็ยังมองเห็นนะคะ เจ็ตสกีที่เขาเล่นน้ำกันอยู่เนาะ บรรยากาศสุดชิลมากเลยค่ะ น้ำใสน่าเล่นมากเลยค่ะทุกคน สำหรับ การที่จะพาเด็กๆมาเล่นน้ำคลายร้อนเนาะ เหมาะมากๆค่ะ นี่ก็น้องโอปอนะคะ ใส่เสื้อชูชีพนะคะ น้ำก็จะท่วมหัวพี่แปมนะคะ เพราะว่าน้ำน่าจะลึกอยู่นะคะ พี่แปมสูง100เกือบ170นะคะ น้ำท่วมหัวนะคะ อย่างดูแล้วนะคะทุกคน ก็ใส่เสื้อชูชีพนะคะ เล่นน้ำสนุกสนานกันเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆเนาะ ที่เขามีบริการทำกับข้าวนะคะ มาส่งที่แพเนาะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ จับต้องได้ค่ะ วันนี้เราก็จะหมดไปประมาณ1,000กว่าบาทเนาะ กินกันประมาณ6คนค่ะ 5-6 คนเนาะ ก็จะมีที่ขายเสื้อนะคะ แล้วก็มีที่เช่านะคะ เสื้อชูชีพนะคะ ก็จะรวมในราคาที่เราเหมาแพไปเลยเนาะ ก็จะมีค่าเช่าแพนะคะ ทุกคนคิดเป็นชั่วโมงเนาะ นี่ก็เป็นแพต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็แพใกล้จะเลิกแล้วเนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยกลับนะคะ ก็เลยจะว่างหน่อย ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ โซนนี้แวะได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็จะมีต้มยำกุ้งนะคะ ข้าวผัดทะเลนะคะ แล้วก็มียำรวมมิตร ส้มตำป่านะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเรา นะคะ signature หม้อนี้อร่อยมากค่ะทุกคน อาหารก็จับต้องได้ราคาไม่แพงเนาะ เหมาะสำหรับวันหยุดยาวแล้วก็พาลูกๆนะคะ มาเที่ยวเล่นน้ำนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ EP นี้นะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะ จะมีความสุขไปกับทริปของเรานะคะ กับทะเลสาบทุ่งกุลานะคะ ทะเลสาบน้ำจืดแดนอีสานบ้านเฮาค่ะทุกคน